ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาในเกม Black Clover M Rise of Wizard King
กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ กันอยู่ใช่ไหม Wisdom Top Up ร้านเติมเกมคุณภาพสะดวกปลอดภัย ราคาถูกเติมได้ทุกเกม พร้อมช่องทางบริการครบครันทั้งหน้าเพจและ Line Official รับประกันความปลอดภัย ไม่มี refund ไม่มีโดนแบน ราคาถูกกว่า พร้อมโปรโมชั่นหลากหลาย สามารถทำรายการได้ด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องใช้แอดมิน จดทะเบียนบริษัทถูกต้อง ปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำอย่าง Valorant Free Fire อาร์ โอ วี ที เอฟ ที หรือเกมไหน ๆ ในโลกนี้ก็เติมได้ทั้งหมด มีรีวิวแบบจุก ๆ ให้ดูกัน Wisdom Top Up ร้านเติมเกมของคนเล่นเกม เติมเร็วเติมชัวร์การันตีความปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
สำหรับวันนี้นะครับผมผมจะมารีวิวการจัดทีมนะครับก็วันนี้ฮะเราจะเอาโนเอลครับไป combo กับเจ้าแอสตานะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเจ้าโนเอลเนี่ยนะครับไอ้ส่วนของ stat ที่มันจะมีเรื่องของการ stack หัวมังกรหรือว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มความคล่องตัวเนี่ยมันต้องเป็นแท้งตัวเดียวในทีมเท่านั้นนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเอาโนเอลโหดแบบสุดๆเนี่ยเราไม่สามารถใส่คู่กับแท้งตัวอื่นได้นะครับต้องเป็นแท้งโนเอลตัวเดียวเท่านั้นแต่ว่าตัวนี้ฮะมีน้องๆขอมานะครับจากคลิปที่แล้วที่เรารีวิวโนเอลร่างทองไปครับพี่ลองเอามาเล่นกับแอสตากับเจ้หน่อยนะถ้ามันใส่มาเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงมันจะโหดไหมหรือมันจะโคตรกากนะครับ <laughs> คือมันไม่มีใครเล่นนะแบบนี้แต่ว่าเราจะมาเล่นนะครับให้ทุกคนได้ดูกันนะจะได้ลองมาปรับใช้ดูนะครับแต่ก่อนเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับเจ้าโนเอลนะฮะตอนนี้ก็พลังประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับเหมือนเดิมเลยเราเล่นเป็นโนเอลสาย attack นะครับก็คือสายพลังโจมตีเวทเป็นหลักนะครับก็จะเป็นตัว damage นะครับส่วนตัวแอสตาครับพลัง แปดหมื่นแปดพัน นะครับก็จะเป็น defense สองหมื่นสามพัน นะพลังโจมตี สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับประมาณนี้สำหรับตัวแอสตาของผมนะฮะส่วนของเมเรโอนาครับเราเล่นเป็นสายโจมตีเหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัว damage สองเป็นโนเอลหนึ่งตัวเป็นเมโรนาหนึ่งตัวนะเป็นตัว damage นะครับแล้วก็แอสตาแทงนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ใส่มานะฮะเราใส่เป็นเจชาลอตนะครับก็จะใส่เป็นชาลอตล่าง Ceremony นะครับตรงนี้นะอันนี้เลือดประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครับคือเราเน้นเลือดเป็นหลักแหละเพราะว่าชาลอตเนี่ยยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งกลางโล่อ่ากลางโล่เขาเรียกว่าอะไรกลางโล่ได้หนาขึ้นนะเดี๋ยวดูว่าใส่เซตนี้เท่าไหร่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน อ่าโอเคเราใส่เป็นเซตนี้ดีกว่านะก็จะใส่เป็นเซตตัวของตัวตลกนะครับแล้วก็มีเซตตัวเพิ่ม เอส พี ด้วยนะครับในกรณีที่เผื่อชาลอตเนี่ยนะจะได้ Gen เอส พี ได้เร็วๆนั่นเองนะครับมาสำหรับสี่ตัวละครครับก็จะเป็นสามขุนพลหลักนะครับรวมถึงชาลอตนะฮะเป็นน้องหญิงนะครับที่จะมา support นั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวิธีการเล่นทีมนี้เนี่ยเล่นเป็นยังไงได้บ้างนะเราเจอทีม damage ล้วนๆเลยนะครับซึ่งทีมนี้เนี่ยเราจะเอาตัวของโนเอลคู่กับเจเมเรโอนานะครับแล้วก็มีชาร์ลอตเนี่ยคู่กับแอสตานะครับตัวของชาร์ลอตเนี่ยจะกาง Fortify ก่อนตอนเปิดเกมนะครับแล้วเจเมเรโอนาเนี่ยจะมีกาง Mana Zone ครับตัวของโนเอลเนี่ยจะมีกางท่าสองนะครับทำให้ทีมเนี่ยถึกมากๆนะครับรวมถึงแอสตาครับก็จะถึกมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าแอสตาเนี่ยก็จะมีท่าสองในการที่จะปั่นแล้วก็เพิ่ม defense level สาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่ม defense นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่น่าจะเป็นทีมแบบหนาๆนะครับแต่ทีมนี้ข้อเสียมีอย่างหนึ่งนะคือมันไม่มี heal นั่นเองนะครับคือเราไม่มีตัว heal นะถ้าเป็นอาจจะเป็นแบบแบบจัดแอสตาเป็นแม่มดแทนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเรามีอยากมี heal นะครับเดี๋ยวจะลอง test เป็นสองทีมทีมแรกที่จะ test เนี่ยคือชาร์ลอตก่อนนะได้เดี๋ยวตอนทีมที่สองเนี่ยเราจะเอาแม่มดมาใส่นะครับเพื่อที่จะมีโอกาสเพิ่มการ heal ได้นั่นเองนะครับตามนี้มา ลองทีมสักประมาณสองไม้นะทุกคนนะครับมาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคือทีมเนี้ยน้องๆในช่องเนี่ยขอมานะครับเดี๋ยวผมเล่นทีมนี้ซะเนี่ยไปเล่นทีมแม่มดต่อนะโอเค กาง Fortify จากชาร์ลอตนะครับชาร์ลอตแล้วก็กาง Fortify เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าทน damage ไหวไหมเพราะว่าโนเอลเนี่ยมันไม่มีความคล่องตัวนะครับมันก็จะอ่าไม่ได้เปิดก่อนนะแล้วมาเป่ามาจังหวะนี้โอ้โหตีไม่เข้านะผู้ชมดูฮะเลือดแทบไม่กระดิกครับแล้วจังหวะนี้ปื้มมาใส่เจเมเดโอน่านะครับผมโอ้โหไม่กระดิกเลยครับสำหรับตัวของอ่า damage นะครับที่อีกฝั่งหนึ่งทำได้นะครับเราก็กางท่าสองไปเลยดอกนี้บัมโอเคกางท่าสองไปก่อนนะครับ แล้วก็มาจังหวะนี้แอสตาเนี่ยนะฮะเราเล่นเป็นปั่นอ่ะเล่นเป็นปั่นเลยแล้วกันปั่นปั่นปั่นมา สามหมื่นสองพัน โอเคเราปั่นเพิ่ม defense ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวโอ้โหดู damage ที่ได้รับ <laughs> ไม่กระดิกนะฮะตอนนี้เลือดไม่กระดิกเลยนะครับส่วนเจเมเดโอน่าเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเราเล่นสาย damage นะเราก็ต้องหาจังหวะใช้ skill ประสานนะครับมา skill ประสานปึ๊บมาปึ๊บมาจังหวะนี้โอเคมีเผาไหม้ไปนะครับดอกนี้แล้วหลังจากที่เราใส่ skill ประสานเนี่ยสังเกตดูว่าเราจะได้ buff คงกระพันนะครับจากตัวของเจ้าโนเอลนะฮะเนื่องจากว่า เวลาโนเอลใช้ skill ประสานกับตัวอะไรเนี่ยนะครับมันจะแจกคงกระพันให้ตัวตัวนั้นนะครับซึ่งเมเดโอนาเนี่ยนอกจากจะใช้เผาไหม้ได้แล้วนะครับมันก็จะมีคงกระพันด้วยตามนี้นะครับส่วน ulti เนี่ยโยนนะอันนี้โยนให้เอาชาร์ลอตโยน เอส พี เจเมเดโอนาเลยนะครับ อ่ะดอกนี้บึ้มมาโอ้โหฟาน่า ulti ไม่เข้า <laughs> ไม่เข้าเลยท่านผู้ชมดูฮะเลือดไม่กระดิกเลยนะครับดอกนี้ส่วนโนเอลเนี่ยนะครับเราก็ใช้ ulti ไปได้เลยนะอีกฝั่งหนึ่ง Fortify หมดหรือยัง Fortify โอ้มี defense หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อา ยัดนี่ไปก่อนเลย ulti ใส่ ไม่แหละโอ้โห เก้าหมื่นหกพัน ท่านผู้ชม ulti ใส่น้องฟาน่าครับสลบเหมือดไปแล้วนะฮะแล้วก็แอสตาปั่นเลยนะครับเพิ่ม defense รัวๆ <laughs> ยืนทั้งวันก็ยังไหวอีกฝั่งโดนเราเผารัวๆนะครับเนื่องจากว่า อ่ามีเจเมเดโอน่าอยู่ครับแล้วเจเมเดโอน่าเนี่ยนะครับท่าสองไปเลยปั๊มมาจังหวะนี้โอ้โหนี่แหละครับผมท่าสองจะเจเมเดโอน่ากลาง Mana Zone อีกฝั่งหนึ่งตีเราไม่เข้าเลยฮะแล้วตรงนี้ชาลอตครับ ulti มาแล้วครับ combo แบบโคตรหนานะครับผม Fortify นะอีกฝั่งหนึ่งจูเลียตยิงละยิงยิงสามร้อย <laughs> ไม่สะกิดไม่สะกิดแล้วเฮ้ยมันจนเดียวห้าหมื่นสองเลยเหรอเฮ้ยน้องชายทีมแรงเกินปาดเลยละกันจังหวะนี้ปาดปาดเลยละกันเรียบร้อยสละเหมือนเลยแล้วโดนเผาด้วยนะผู้ชมโอ้โหเลือดไม่กระดิกเลยฮะแล้วก็ เอส พี ของของโนเอลครับ เอส พี โนเอลนี่จะหมดโอ้โหแล้วเจน เอส พี รันเจเมโลน่าต่อยตู้ท้องแบบกัดฟันแน่นๆมาเรียบร้อย หนึ่งแสนสี่หมื่น damage ครับได้ turn อีกหนึ่งรอบแล้วต่อยมาหนึ่งที <laughs> ทีมโคตรแทงทีมแทงเยี่ยๆตีไม่เข้าเลยนะผู้ชมไม่ลดเลยแล้ว เอส พี แบบ ulti รัวๆ ulti รัวๆแล้วหัวมังกรกินหมี่ใบดอกนี้เรียบร้อยครับปิดเกมไปเลยฮะโอ้โหทีมนี้ มึงไม่ต้องพึ่งฮิวก็ได้เอาจริงๆอ่ะโอ้โหดู damage ครับเจเมโลน่าเผานะน้องโนเอลก็จั่วมังกรรัวๆครับส่วนชาร์ลอต support นะแล้วก็ตัวแอสตาเนี่ยนะครับก็ปั่นเพิ่ม defense นะครับนี่แอสตานี่ยังไม่ได้เลือดแบบ เข้าสู่สถานะ anti-magic เลยนะเฮ้ยแม่งของแท้ว่ะนะครับของแท้ว่ะเฮ้ยทีมนี้มันเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเป็นเรื่องอ่ะเดี๋ยวจังหวะเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเพิ่งต้องขอดูก่อน หาตัวแบบเบิ่มๆก่อนเนี่ยสองแสนแปดป่ะเอ้ยไอ้นี่มีโนเอลเดี๋ยวเพิ่งนะขอลองไปเจอทีม meta โนเอลมีสักห้าดาวไหมวะอันนี้อุ้ยอันดับสามร้อยมันยังไม่เจอตัวแบบเดือดๆอีกวะเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนี่มันตัวไม่ค่อยเดือดเหมือนเซิร์ฟเวอร์ไทยอ่ะอันนี้เดี๋ยวเจอทีมผสมกันก่อนนะครับมาลอง test เจอทีมผสมกันก่อนนะโอ้โหทีมนี้มันมันมันหนานะมันของแท้ว่ะ นะมันของแท้ว่ะ เอามาจังหวะนี้ครับเจเมโรด้าโอ้โหแอสตาแม่งแทงปลอมสามตัวอยู่ด้วยกัน damage อาจจะไม่ได้เวอร์วังนะครับแต่ก็เอาเรื่องอยู่นะฮะ ส่วนโนเอลนี่ไม่ต้องใช้ความคล่องตัวไม่ต้องเก็บ stack มังกรนะครับแม่งแรงอยู่แล้วนะโอ้โหแม่งขนาดไม่มี stack มังกรยังแรงอ่ะแล้วมาปั้มเจเมโลน่าครับรับ damage ไปก่อนดอกแรกใส่จูเลียตโอ้โหท่าสองไม่ได้นะครับเพราะว่าติดโยยุจากเจเมโลน่านะครับเราก็ ulti ยัดไปเลยแล้วกัน <laughs> ulti ยัดปั๊มโอ้โหหนึ่งหมื่นไม่เข้าท่านผู้ชม อีกฝั่งหนึ่งมี Mana Zone กับ Fortify นะครับอันนี้ไม่เข้านะฮะ โอเค อันนี้ไม่เข้านะครับมี Fortify นะ โอเคปั่นไปเพิ่ม defense ไปก่อนนะลอง ulti ยัดไปก่อนไปเฉยเพราะว่า ulti เราเนี่ยมาเร็วมากนะครับส่วนเจเมโดน่าเนี่ยนะครับ Fortify ตอนนี้เยอะแล้วมาไม่ต้องไม่ต้องใช้มั่งใช้ skill สามไปเอาเผาไปนะเอาเผาไหม้ไปปึ้มมาโอเคเผาไหม้ไปนะครับโดน สามหมื่นสี่พัน นะ Mana Zone ไม่ต้องใช้นะเพราะว่าอันนี้เราเยอะอยู่แล้วนะพวกแบบเอ Fortify นะจากชาร์ลอตนะจากตัวนั่นตัวนี่มันเยอะไปหมดนะครับเดี๋ยวโนเอลก็จะใช้ท่าสองได้เหมือนกันนะครับถ้าโนเอลใช้ท่าสองนั้นเนี่ย เอส พี จะมาเร็วกว่านี้เยอะเลยนะครับโอเคแวนเจนมาจังหวะนี้ปั๊ม ulti จากแวนเจนหนึ่งทีอ่าท่าสองมาแล้วนะครับมาถึงเวลาอมตะถึงเวลาอมตะยืนทั้งวันก็ยังไหวว่ะทีมนี้แม่งโคตรเดือดว่ะและอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหสกิด ไม่เข้าเลยเชี่ยไม่เข้าแบบไม่เข้าจริงๆอ่ะแล้วทุบมาหนึ่งทีเดี๋ยวรออีกฝั่งหนึ่ง Fortify มันหมดก่อนนะครับนี่มันตีเราไม่เข้าเลยเว้ยไม่เข้าแบบมึงไม่ต้องพึ่งฮิวอ่ะมึงยิงกูไม่เข้าอ่ะ <laughs> ยิงไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ยโอเคเพิ่ม เอช พี ไปนะครับดอกนี้ชาลอตจะใช้ ulti ได้อีกรอบแล้วนะครับแม่งวนๆเลยเพราะชาลอต ulti มาเร็วมากครับเพราะว่ามีโนเอลอ่ะรอบนี้เราเราท่าสองไปก่อนกลางมาราธอนป้ามมาแปดหมื่นโอ้โหดูเลือดในฝั่งโดน burn รัวๆเรียบร้อยครับโดนเผาแตกไปเลยครับสลบเหมือดแล้วจังหวะนี้ ulti ใส่เจ้เมโลน่าไปแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วดูตรงนี้ทิมทิมมากนะสี่หมื่น <laughs> แล้วมีโล่จากชาลอตอีก ulti มาอีกแล้ว ulti โนเอลมาอีกแล้ว ulti มารัวๆมารัวๆมารัวๆแล้วก็ Fortify Fortify กลางยืนทั้งวันก็ยังไหวมาตอนนี้ยืนทั้งวันแล้วโดนเผารัวๆเผาอยู่ฝั่งเดียว <laughs> โดนเผาอยู่ฝั่งเดียวแล้วก็ปั่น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 แอสซ่าปั่นมาหนึ่งทีเพิ่ม damage สามหมื่นนะนะเล็กฝั่งหนึ่งปั้มมาหนึ่งทีโอ้โหไม่เข้านะผู้ชมไม่สะกิดเลือดไม่สะกิดแล้วเจเมเลโอน่า ulti มาแล้วครับกัดฟันแน่นๆมึงมึงกัดฟันแน่นๆมึงกัดฟันแน่นๆเรียบร้อยสองแสนหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้แล้วก็ต่อยตุยท้องมาเรียบร้อยปิดเกมไปเลยครับเฮ้ยทีมนี้มันเอาเรื่องว่ะมันเป็นเรื่องอ่ะเด็กทีมเนี้ย คือเอาจริงแม่งแบบโอ้โหทีมแทงกล้ามเนื้อโอ้โหตีไม่เข้าเลยเพื่อนๆเพราะว่ามันมีแบบ buff เยอะมากๆครับ อ่ะโอเคเอาผมรีไปหมดแล้วท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวต้องตีแบบตามมีตามเกิดอ่ะเจอทีมเขียวล้วนกันบ้างนะมาลองเจอทีมเขียวล้วนบ้างอ่ะเดี๋ยวผมขอเมื่อกี้เมื่อกี้แข็งมากๆนะแบบถึกมากเลยครับส่วนรอบนี้เนี่ยผมจะลองเล่นแม่มดดูบ้างนะทุกคนนะผมจะลองเล่นแม่มดดูบ้างนะเพราะว่าพอแม่มดเอามาใส่แล้วเนี่ยนะฮะมันก็น่าจะมีอะไรที่ เดือดเดือดพอสมควรสำหรับแม่มดนะครับโอเค อ่ะตอนนี้เราใส่การ์ดการ์ดเพิ่ม เอช พี อ่ะของชามี่มาเดี๋ยวเราลองเล่นแม่มดบ้างนะครับมาถ้าเราใส่แม่มดเนี่ยนะครับมันจะโหดไหมเดี๋ยวผมขอขอลอง test ดูก่อนอ่ะ มาแม่มดนะฮะก็ เป็นแดงสองนะฮะเขียวทองนะครับตามนี้นะฮะเดี๋ยวมาลอง test กันนะครับแต่ผมว่าทีมชาลอตเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะ มันโหดอยู่แล้วนะแม่มดน่าจะไม่ต้องเล่นนะครับอันนี้แหก meta เลยนะครับคือไม่มีใครเล่นทีมกูเลยเนี่ย <laughs> น้องขอมานี่กูจัดให้แม่งโหดเฉยว่ะไม่เอาเรื่องว่ะอ่ะเดี๋ยวเจอทีมเขียวล้วนก่อนทีมเขียวล้วนมาจากวันนี้ปึ้มโอ้โหแรงว่ะชิบเป่งแล้วไงคือไม่มีชาลอตแล้วชิบหายเลยทุกทุกคน พอไม่มีชาลอตแล้วชิบหายเลยทันทีอ่าตอนนี้แม่มดครับต้องใช้ท่าสองไปก่อนนะเพราะว่าจะเอาฮิวก่อนไม่ไม่งั้นเจเมโลน่าเราตายแน่ๆท่าสองของอันนี้ก็เล่นไม่ได้ครับอันนี้เดี๋ยวใช้ที่ประสานเลยท่านผู้ชม อ่ะใช้ที่ประสานไปนะครับไอตัวของอ่าเจเมโลน่าเนี่ยเราจะได้คงกระพันนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะได้ตีเราไม่ได้นะโอเค แล้วก็ต่อยหน้ามาหนึ่งทีครับดอกนี้ เอาละครับจังหวะนี้นะฮะเจเมโลน่าอีกฝั่งหนึ่งต่อยตุยท้องมาเสร็จเลยเอาชิบหายแตกเลย <laughs> ไม่ work ว่ะทีมแม่มดไม่ work ว่ะนะทุกคน ไม่ได้เล่นไม่ได้ อ่ะ คือต่อให้มีฮิวก็เตอะแต่ว่ามันฮิวช้ามากเลยแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันรัด damage เรามาเยอะมากทุกคนโอ้โหดูฮะ แม่งเล่นไม่ได้ว่ะนะครับไม่ work นะสำหรับทีมแม่มดนะครับตรงนี้ก็เป็นวิทยาทานไปสำหรับคลิปนี้นะสำหรับเกมนี้ก็ทำให้รู้ว่ามันเล่นไม่ได้ทุกคนอ่ะจังหวะนี้แตกไปหมดแล้วกู <laughs> ชิปเป่งและทีมนี้มันแตกเรียบร้อยเลยฮะทำทำอะไรไม่ได้เลยครับโนเอลโดนต่อยนี่บางมากเพราะว่าไม่มี Fortify แล้วอีกฝั่งหนึ่งแม่งพลัง สองแสนหกหมื่น มึงชนะกูได้ไงวะเนี่ย <laughs> พลัง สองแสนหกหมื่น มึงชนะ สามแสน กว่าไอ้ห่าเอ้ยไม่ work ทุกคนไม่ work ไม่ work นะฮะเราต้องกลับไปที่ชาร์ลอตเหมือนเดิมนะครับสำหรับชาร์ลอตตรงนี้อ่ะโอเค ใส่ชาร์ลอต Ceremony เหมือนเดิมนะฮะแล้วเดี๋ยวลองตี ลองตีตัวเดิมอ่าลองตีตัวเดิมนะฮะว่าพอใส่ชาร์ลอต Ceremony แล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นไงบ้าง เมื่อกี้มันไม่มีโล่ไว้โนเอลอ่ะแล้วมันยังไม่มี Fortify ไงมันก็ทำให้เมเลโอน่าต่อยเราเนี่ยแรงมากนะครับแต่ถ้าเราใส่ชาร์ลอตมาเนี่ยมันจะ nerf damage เนี่ยมันจะ nerf damage ช่วงต้นได้นะอ่ะเนี่ยมัน nerf damage ได้อ่ะมัน nerf damage ได้เนี่ยเพราะว่ามันจะมีเกราะนะแล้วจังหวะนี้บึ้ม ulti มันใส่เจเมโลน่าโอ้โห โอเคก็เมื่อกี้เกือบแตกอยู่ว่ะด้านนี้ อ่า buff มาจังหวะนี้อ่าโนเอล โนเอลใช้ skill ประสาน ได้ไหมวะอ่ะ skill ประสานเลยนะโนเอลใช้ skill ประสานเลยทิมมาปั้มโอเค skill ประสานเปิดไปก่อนส่วนเจเมโดน่าเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะแต่จริงๆเราควรใช้ skill ประสานของเมเลโอน่ามากกว่านะเพราะว่า อ่าโนเอลเก็บ ulti ไว้ลองรอรอยัดตัว Fortify หายดีกว่าวะอ่าโอเค ต่อยไปก่อนนะท่านผู้ชมมาตรงหวะนี้ อ่ะโล่มันกำลังขึ้นอยู่แล้วต่อยจังหวะนี้ต่อยใส่โนเอลโนเอลไม่ตายนะครับแต่เมื่อเกมเมื่อกี้โนเอลตายนะนะครับเพราะว่ามันไม่มี Fortify นะโอเคดอกนี้เพิ่ม defense ให้โนเอลก่อนนะครับจนกว่าจะโดนอ่าโยยูจะหมดนะโนเอลจะได้ยกท่าสองได้อ่ะโยน เอส พี ให้โนเอลเลยจังหวะนี้ปั๊บ เอส พี โยนให้โนเอลเรียบร้อยมีโล่ด้วยไม่ต้องกลัวโนเอลตายแน่นอนนะจังหวะนี้โอ้โหแม่งแรงว่ะยูโนมันแรงว่ะ อ่ะแล้วตรงนี้ Fortify มันจะหมดยังวะอ่ะโนเอลท่าสองโอ้โห เชี่ยโนเอลมันโดนแบนเว้ยทุกคนนะมันโดนแบนจากตัวยูโนเว้ยเดี๋ยวนะยูโนมันมีไอ้นี่หมดแล้วป่ะอ่ะหมดแล้วทิมแม่งดิตีแม่งโอ้โหแสนหนึ่งแต่โล่หาย <laughs> โล่เพิ่งหายอ่าตรงนี้พยายามจะยื้อชีวิตอยู่เดี๋ยวเจอแอสตากูปาด late game แน่นอน อ่ะดอกนี้ต่อยต่อยน้องหญิงไปก่อนน้องหญิงมิโมซ่าต่อยไปก่อนครับแล้วตรงนี้แอสตาแอสตายังใช้ ไม่ได้อืมเลือดเหลือกระพีกเดียวแม่งใช้ไม่ได้เสียดาย อ่ะโย เอส พี โนเอลโนเอล ulti มาแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งยูโนอ้าวยูโนมึงเตรียมโดนกูแน่เกมหน้านะครับน้องหญิงน้องหญิงมึงเตรียมโดน Fortify หมดแล้วด้วยคงกระพันหมดแล้วด้วยมึงมามึงมาเลย เอาไอ้เจ้ไอ้เจ้มึงโดนมังกรกินหมี่กูก่อนเลยมังกรกินหมี่เรียบร้อยเก้าหมื่น damage กินหมี่ไปแล้วอร่อยเหาะ อ่ะโอเคดอกนี้มีชาร์ลอตชาร์ลอตโยน เอส พี อ่ะโยนไปเลย นะครับโยนรัวๆนะครับแล้วส่วนเจเมโดน่ามึงตายตุ้ยท้องตุ้ยท้องปั๊มเรียบร้อยสองแสนแปดสลบเหมือดเลยน้องหญิงสลบเหมือดแล้วก็นี่ไงล่ะเนี่ยถึงเวลาเอาคืนเรียบร้อยนะครับแล้วแอสตาปั่น ปั่นไปปั๊บเรียบร้อยห้าหมื่น นะฮะสบายๆครับสำหรับทีมนี้นะฮะผมว่ามันเป็นทีมที่ work สุดนี่ขนาดโดนแบนท่าสองยาวๆโนเอลไม่ได้ใช้ท่าสองเลยนะฮะยังสวนกลับคืนมาชนะได้ทุกคนคิดดูแล้วกันแต่ว่านี่ถ้าโนเอลไม่ได้โดนแบนท่าสองเนี่ยโอ้โหจบเลยนะ เรียบร้อยครับปิดเกมไปเลยนะสำหรับเกมนี้ครับโอ้ทีมนี้มันเป็นทีมอะไรที่ work สุดแล้วอะ เล่นทีเล่นฮิวไม่คุ้มนะแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวลองอีกสักไม้หนึ่งนะฮะ test ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับเอ้ยผมรีไม่ได้แล้วนี่หว่ารีได้ปะวะอ่ะรีได้หนึ่งหนึ่งเกมอ่ะสองแสนแปด นะครับดอกนี้ โอเคเมื่อกี้ใส่แม่มดมาไม่ work นะฮะมารอบนี้นี่เดี๋ยวผมเจอทีมแดงล้วนนะ ลองใส่เป็นตัว ชามี่นะครับลองชามี่บ้างคือตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าทีมนี้โหดนะ เรารู้แล้วว่าทีม ทีมโนเอลกับชาร์ลอตเนี่ยโหดนะโหดมากนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่ชามี่ดูว่าอ่ะพอใส่ชามี่ดูเนี่ยนะครับมันจะเป็นภาพไหนนะสำหรับชามี่นะครับมา ใส่ชามี่นะครับ แทงสาม อ่าฮิวหนึ่งนะซึ่งฮิวเนี่ยเป็นชามี่ครับเป็นตัวฮิวรัวๆนะโอเคอีกฝั่งหนึ่งมียูโน่แดงนะครับน่าจะโดนแบนไปมาจังหวะนี้อ่ะแม่ง buff รัวๆยูโน่ใบใบโนเอลไปแล้วโอเคเราโดนใบไปแล้วหนึ่งทีแล้วก็โนเอลชุดว่ายน้ำซัดมารัวๆเลยมันเร็วจังวะ <laughs> ทำไม speed มันเยอะจังวะทำกูแม่งเอาเกือบตายทั้งทีมเลยวะ โอ้โหแล้วดู ชิปหายแล้วชามี่ฮิวไม่ได้บ้าปะเนี่ย ชิปเป่งแล้วไงกูอ่ะกลาง mana zone ก่อนเลยเดี๋ยวกูโดนปาดแบบแน่นๆแน่นอนจังหวะนี้โอ้โห แล้วแอสซ่าแม่งปั่นแอสซ่าปั่นไงเป็นเรื่องไงเด็กโอ้โหเรียบร้อยหายสองเลย <laughs> ก็ยังไม่ work อยู่ดีนะทุกคนนะครับอันนี้ก็ปั่นคืนกลับไปบ้างมึงแตกบ้างแล้วไอ้หำอ่าดอกนี้โดนสอยหนึ่งทีชามี่ก็ตีธรรมดาไปนี่นะครับตีธรรมดาไปก่อนแอสตาก็ อาปาดอันเตโอ้โหทีมนี้นี่ไม่ได้โชว์เลยว่ะ ปาดแม่งเลยหมั่นไส้ไอ้เนี่ยแตกแม่งเก้าหมื่นสามเรียบร้อยมึงไม่ work ว่ะชามี่โดน โดนโยยูครับทำให้ใช้ฮิวไม่ได้นะครับทีมนี้ นะฮะก็เป็นไปตามสูตรนะครับดอกนี้อ่ะ ตีไปนะครับสบายๆอยู่แล้วตรงนี้ นะฮะก็ยังชนะได้อยู่นะฮะแต่ว่า มันชนะได้เพราะแอสตาแบกไงนะครับเพราะแอสตาแบกนะครับ ถ้าจะเล่นชามี่เนี่ยอาจจะต้องเล่นกับทีมอื่นๆอย่างเช่นหาหาสล็อตหนึ่งสล็อตนะเอาแท้งหนึ่งตัวออกเนี่ยแล้วก็หาสล็อตหนึ่งสล็อตเนี่ยให้ชาลอตมาลงนะอาจจะเล่นเป็นคู่กับเมเลน่าหรือว่า อ่าตัวของโนเอลคู่กับเมเลน่าก็ได้แล้วก็เป็น support สองครับเอาแอสตาออกก็ได้นะผมว่าน่าจะ work กว่านะครับเพราะว่าอย่างนี้ยืนไม่ได้นะยืนไม่ได้ครับถ้ามีชาร์ลอตเมื่อกี้น่าจะยืนได้นะครับเพราะว่าโนเอลก็โดนแบนท่าสองด้วยแล้วก็ชามี่แม่งโดนโยยูอีกโอ้โหจบเลยแบบนี้โอเค และนี่แหละครับผมคือการรีวิวครับจัดทีมโนเอลนะครับก็ สำหรับใครที่อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับก็จะเป็นทีมสายแท้งนะครับซึ่งโนเอลเนี่ย passive มันไม่ทำงานนะเพราะว่าถ้ามันจะโหดจริงๆเนี่ยมันจะมี stack มังกรนะอย่างที่เพื่อนรู้นะครับแล้วมันต้องใส่ตัวมันเองเนี่ยเป็นแท้งตัวเดียวแล้วก็มี stack มังกรมีเพิ่มความคล่องตัวเปิดตัวแรกของเกมอะไรอย่างเงี้ยนะโนเอลมันจะโหดมากนะแต่ว่าถ้าใส่ทีมผสมที่ไม่เอาตัวแทงตัวอื่นมาใส่แบบนี้นะครับมันก็จะด้อยตัวโนเอลลงนะครับแต่ว่าถ้าถามความโหดของทีมก็ รวมๆก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเราเล่นกับตัวชาร์ลอตนะครับตามนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ